อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนะมามิ
ยมมะโคมะยังภะคะวันตังสรณังคตาวิสัพพชิตายุโนภะคะวาสัทธายสัจจมยังภะคะวะโตธัมมังโลเจมะอิเมหิสการเรหิตังภะคะวันตังสัทธัมมังสสาวกสังฆังอภิโลชยามะ อันนารานิมยันตังภะคะวันตังวาจายา อภิกายตุงอุปภาคณมะกรังกโรมาเส
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ
อะระ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา
สัมพุท
ธัสสะ หันมยังพุทธาภิตุติงกโรมาเส โย โส ตถาคตโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เอชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเดวมนุสานังพุทโธภะคะวะ โย หิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรัมมกัง อาสมานะพรัมมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญา กัตวาปเวเสสิ โยธัมมังเดเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัพพังสัพยัญชนะเกวระปริปุณังปริสุทธังพระมจาริยังปกาเสสิ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตามหังภะคะวันตังสิรสานามามิ อันนมยังธรรมาภิตุติงกโรมาเส โย โส สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันนิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังสิรสานามามิ อันนมยังสังฆาภิตุติงกโรมาเส โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยานิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ อามังสังฆังอภิปูชยามิตามังสังฆังศิรสานามามิ อันนมยังรัตนัตยพนามากาทายโยเจวะสังเวควัตถุปริดีปกาปาทัญจาพนามาเส พุทโธ สุสุโต กรุณามหานโว โย จันตสุตาปรยานโลจโน โลกัสสะปะภุปะกิเล สกาตโก วันดามิพุทธังอามาทะเรนะตัง ธัมโมปฏิโพวิยตัสสะสัตุโน โย มะกะปะกะมะระเบดาปินะโก โลกุตตโรโยจะดาตาปฏิปโน วันดามิธัมมังอามาทะเรนะตัง สังโฆสุเขตาปยาติเกตสัญญิโต โย ดินนาสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปาหิโนอริโยสุเมตโส วันดามิสังฆังอามาทะเรนะตัง อิเจวะเมกันตาภิภูชเนยกัง วัตถุตายังวันตายตาปิสังขตัง ปุญญามายายังมามาสัพพุปัฏฐวา วาหตุเวตัสสะปะภาวสิทธิยา อิทาตถากโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเดสิโตนิยานิโกอุปัสสามิโกปรินิพานิโก
สัมโพ
ภะคาเมสุขตปเวทิโต อายันตังธัมมังสุตวาเอวังชนามา ยาติปิทุกขาจราปิทุกขังมรณะปิทุกขัง โสกปริเดวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อาปิเยหิสัมปโยโกทุโขปิเยหิวิปโยโกทุโขยัมปิชังนาลาปฏิตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยติทัง รูปุปาทานขันโธ เวทนุปาทานขันโธ สัญญูปาทานขันโธ สังขารุปาทานขันโธ วิญญาณุปาทานขันโธ เยสัมปริญญายา อารมโนโสภะคะวา เอวังพะหุลังสาวเกวิเนติ เอวังปะคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี มามุลังปวัตติ รูปังอนิจจัง เว ทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา
วิญญาณังอนัตตา สัพเพ
สังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เอมยังโอตินามหาชาติอาชรามรเนนะ โส เกหิปริเดเวหิทุเกหิโทมานาเสอุปายาเสหิ โอโคตินาดุขปเรตังอาเปวนามิวาสะเกวาลาสาดุขาคันทัสสะ กิริยาปัญญาเยธาติ ทีระปรินิพพุตัมปิตังภควันตังอุทิสาอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สาธากรัสมานาคาริยังปปาจิตา อาสมิงภควติพระมจริยังจรามา เอโคนังสิกขาสาชีวาสมาปนา ทางโนพระมจริยัง เยมาสะเกวาลาสาทุขาคันตาสะ กิริยายาสังวาตตุ มันนวยังธาตุปฏิกุลปัจเจเวคณาปาทังพนาอามาเส ยาธาปัจจยังปวัตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยาดิดังจีวรังตาตุปาปุญญังโกจะปุคาโลธาตุมัตตโกน
นิสสโตนิ
โยสุญโย สาปานิปนานิวานิจีวรานิอาจิกุชนิยานิ เอมังปุติกายังปัตตวาติวิยาจิกุชนิยานิชายันติ ยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยาดิดังปิณฑปาโตตาตุปาปุญจังโคจะปุกาโลตาตุมัต
ตโก
นิสัตโตนิจิโยสุญโย สาโภปนายังปิณฑปาโตอาจิกุชนิโย เอมังปุติกายังปัตตวาติวิยาจิกุชนิโย ชายติ ยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยาทิ ดังเสนาสนังตาตุปาปุญจังโกจะปุคาโลตาตุมัต นิสัตโตนิจิโวสุญโย สาภานิปนานิมานิเสนาสนานิอาจิกุชนียานิ เอมังปุติกายังปัตตวาติวิอาจิกุชนียานิชายันติ ยาทาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยาดิดังคิลานาปัจจยาเปสัจจาปริคาโรธาตุปาปุญจังโกจาปุคาโรธาตุมัตตโกนิสัตโตนิจิโวสุญโย สาโพปนายังคิลานาปัจจยาเปสัจจาปริคาโรอาจิกุจนิโย เอมังปุติกายังปัตตวาติวิอาจิกุจนิโย ชายาติยังโกเมกายโย กายของเรานี้แล อุทังบาดาตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัตตกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป อาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ อุโรนานัปปการัสสะสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลายนาขาคือเล็บทั้งหลายดันตาคือฟันทั้งหลายตาโจคือหนัง มังสังคือเนื้อ นาหารูคือเอ็นทั้งหลายอาทิคือกระดูกทั้งหลายอาทิมีจังเยื่อในกระดูกว่ากำม้ามหาได้ยังหัวใจ ยากนังตับกิโลมากังพังผืดเพียกังไต ปาปาสังปอดอันตังไส้ใหญ่ อันตะกุนังไส้น้อยอุตริยังอาหารใหม่ การิสังอาหารเก่า มาตะเกมาตะลุงคำเยื่อในสมองศีรษะ ปีตังน้ำดีเสมังน้ำเสลดโอโภน้ำเหลืองโลหิตังน้ เลือดเสโทน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันข้นอาสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลวเกโลน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูกราสิกาน้ำไขข้อ มุตตังน้ำมูดเอวมยังเมกายโย กายของเรามีอย่างนี้ อุดังวาดาตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัตตกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป อาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ในหมู่บ้านนี่มัน สองสามหมู่บ้าน สามวัดมันมีพระถึงข้อสิบรูป มีองค์เดียว โอ้ ไม่ได้เลย วัดเก่าแก่เลยวัดต่าง
กลางมีอยู่สอง
สอง
บวชมาใหม่อีกสอง
วัด นะ
มาบวชมาใหม่อีกสอง
วัดวัดศรีบุญเรื่องเลย
วัดศรีบุญเรื่องนี่บ่ฮู้ครับ
ศรีเรื่องบุญหาบ่
วัดศรีบุญเรื่องนี่หลาย
วัดเอศรีสะท้องเลย เออ มีบาทอยู่
วัดป่าวัดศรีบุญเรืองวัดศรีสาเมืองวัดกลาง
รู้ที่ครับ
วัดนครกบิน
วันพอจะมีอะไร
วัดเขาปูน ที่พระเด่นไปอยู่ แล้วก็ วัดป่าประดู กับวัดเฮ้า ถึงก็หาสิบหาองค์บ่
ถึงครับอาจารย์
นะ ถ้าบ่ถึงก็ไป วัดใดล่ะใกล้ๆห้อง ปริมณฑลห้อง
ใครอย่าง
เออ นี่ก็วัด
นี่เรียกว่าอย่างอาจารย์มุ้ยทางไปน้องจระเข้
วัด
นี่นี่
เออนครกบิน
นักกบบิน
เออนั่นแหละนครกบินบอกนครกบินปัญหานครกบินจักองค์
ก็ออก
วัดน้องจระวัดน้องจระ
แล้วไม่มันทาน
วัดน้องจระเข้ตอนนี้มีอยู่สอง
ใช่
เจ้าคณะ อดีตเจ้าคณะนี่มีอยู่สองแบบ
ครับผม
มีกรรม
มีอยู่สอง มีพายุเลยครับ มีพายุเลยครับ มีพายุมีสองมี
ในแวกนี้ก็มีบ้านเฮาหลาย
มากันเดี๋ยว ส่วนหนึ่งก็สิ จากกระเจ้าเขาสิมา ได้ห้าสิบห้ารูปมาบิณฑบาตวันที่เจ็ดมกราคม วันเกิด วันบุรพาจารย์ เดี๋ยวมันมีสิพิมพ์ฎีกา
แล้วหมุนวัดน้องอี
จัก
นะ
วัดน้องอี
เออ ใกล้ๆแล้วนะ วัดเปิดว่าเปิดครูบาอาจารย์ได้หูจักกัน
โอ้โหเลย
หูจักเขาเขาได้หูจักเขา
วัดโอ้โห โอ้โหเรากันเนี่ย
แต่บัดนี้เฮ็ดทางน้องยาให้มันสนใจ จะกินเนี่ยสนใจ แต่เขาเคยไปซ้อไอ้ไปขอเขาเขาก็มาขอ เขาเขาไปทำมีตามเกิด ได้คนถามอยู่ที่อาจารย์ไปนะ ทีแรกบอกว่าเอาไป วัด
ผักของเฮาบ่เนี่ย เออ ก็ได้ลกออกได้ผลเลย น้ำอึน้ำเงี้ยวเนี่ยมันดี
มันเรื่อยๆมันม่วนหมดอาจารย์
แม่น นิมนต์เป็นพิเศษต่างหาก
เออนั่น
เดี๋ยวสินิมนต์ให้เพิ่นมาเทศน์ เทศน์เป็นบ่เนาะ
เฮ้ยอย่าบอกแล้ว เอากระติบเป็นอยู่ดอกเป็นอยู่ดอกแต่ว่า มันบอก นั้นคืออาจารย์ มาเลือก
มีมีเราเป็นไหน มีมีกุฏิ
แต่ก่อน
โอ้ย
คนนี้
บาท
มานี่มามามา
และคือรถมาเกี่ยวเขาให้ยาย ไปตามรถเกี่ยวเขา เออเออเออ โอ้ย โอ้ย เลือดออกแล้วนี่ เลือดออกแล้ว เลือดออกแล้ว
งอแงบักแสบ
นี่เลือดออกแล้ว อ่า เออ เลือดออกแล้วอันนี้เจ็บแผลอันนี้
อันนี้มาหาปู่นี่ไหม
หมด เนี่ย เจ็บแผลอันนี้เลือดออกแล้ว
นะครับครูวาลีถามว่าไอ้เทศจะกลับมาเรียนต่อหรือเปล่า
ก็ติดต่อกันแล้วเขายังไม่ติดต่อกันเหรอ
เขา
เออ
เขาไม่รู้เลยครับเขาถามว่า
ฮะ ถามอะไร
ถามมาถามเลยครับ
ถามเมื่อเช้าก็ พอแม่แม่มันยังไม่ติดต่อมาหากันหรือให้เบอร์โทรศัพท์กันแล้ว
นี่ไม่มีใครติดต่อมาเลยครับ
แสดงว่าแม่มันโกหก
เขาถามเลยว่าแม่เขาทำอาชีพอะไรบอกว่าแม่เขาเป็นกระเป๋ารถเมล์ เขาถามว่าถามว่าไอ้ที่จะกลับมาเรียนต่อไหม
ไม่เรียน ทำเรื่องย้ายแล้วส่งเอกสาร กลัวแต่แม่มันจะโกหกจะเอาลูกไปทิ้งไว้ โรงเรียนเด็กพิการอีกเนี่ยเขาเรียกหาใบบัตรพิการอยู่นั่น แม่อย่างนี้ก็มีในโลกนะแม่ไม่รู้จักหาสิ่งดีๆให้ลูก เงินเดือนเด็กพิการมัน ไปกินซะเองหมดนะ ลูกพอที่จะเยียวยาได้ไม่เยียวยาไปแจ้งเป็นเด็กพิการเด็กพิการแล้วก็ไปทิ้งเป็นเด็กพิการ พอโรงเรียนเขาสอนสอนไม่ได้แล้วไม่ได้ก็ทิ้งไม่ได้สนใจให้ศึกษาเราเรียน เราเอามาเลี้ยงอย่างเงี้ยให้เรียนถึงป สองแล้วเนี่ยแทนที่มันจะดีใจ มันเป็นการเปิดโอกาสให้ลูกจะเอาลูกกลับไป คือความโง่ของแม่ ความบัดซบของแม่นะว่าไง โบราณคือว่ามีลูกเมื่อพร้อม พ่อแม่นะพร้อมมีลูกในขณะเดียวกันความคิดก็พร้อมที่จะมีอยู่นะ พร้อมที่จะแก้ไขและมองปัญหาลูกออก พอเราถามว่าจะเอาเอาเข้าโรงเรียนไหนบอกโรงเรียนไม่ได้อีก แต่นี่ก็รู้แล้วว่าโกหก ว่าจะเอาลูกไปเรียนโรงเรียนมันจะย้ายเรียนที่นี่ก็เวลาเราบอกว่าบอกชื่อโรงเรียนมา แต่ก็บอกครูประจำชั้นของของของเทพมา พอแม่ไปติดต่อโรงเรียนไม่พร้อมก็ต้องรู้สิครูคืออะไร
ทางโรงเรียนไม่มีใครรู้เรื่องเลยเขาเลยมาถามว่าจะเรียนต่อไหม
โรงเรียนไหน แม่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยน่าสังเวช พ่อแม่คนเป็นพ่อเป็นแม่คน ตัวเองก็ไม่ท้อจะเลี้ยงลูก เวลาไปทำงาน ก็ทิ้งลูกไปนอนอยู่ในบ้านเข้าแคบๆเอามาม่าทิ้งเอาไว้ให้กินซองสองซองอยู่นั่น ไม่ได้นิสัยแบบนี้